สวัสดี วันนี้ก็จะได้พูดถึง พุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อาโกเทนะชิเนโกทัง อาสาทุงนะ ทุนสาธุนาชิเน คือให้ชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ให้ชนะความ ไม่ดีด้วยความดี ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเช่นนี้นั้น เพื่อเตือนสติชาวเราว่า กิเลสของเราเนี่ยมันมีอยู่สามกองใหญ่ๆ สามกองใหญ่ๆคือความโลภความโกรธและความหลง กองแต่ละกองแต่ละกองนี่มันทำอันตรายต่อมนุษย์ทุกกอง ความโลภก็ทำอันตรายให้แก่มนุษย์ ความโกรธก็ทำ อันตรายแก่มนุษย์ ความหลงก็เป็นการทำลายมนุษย์ด้วยกิเลสทั้งสามกองนี้ แต่วันนี้พูดกันถึงเรื่องความโกรธ ว่าความโกรธนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร ความโกรธมันก็เกิดขึ้นจากความไม่พอใจ ที่เขาเรียกว่า หน้ามืด ก็หมายความว่าเมื่อไม่พอใจสุดขีด มันก็เกิดหน้ามืด จะพูดอะไรก็ผิด จะทำอะไรก็ผิด คือ ไม่มีสติเป็นเครื่องยับยั้ง ถ้าหากว่าเกิดกับบุคคลผู้ที่ มีอำนาจวาสนา เรื่องมันก็ใหญ่ ถึงกับรบราฆ่าฟันเป็นหมู่เป็นสงคราม ถ้าเกิดขึ้นมาในพวกที่ธรรมดาธรรมดาก็ทำให้ หมู่คณะวงแตก ถ้าหากว่าเกิดขึ้นมาในครอบครัว ก็ทำให้ครอบครัวต้องแตกแยก เพราะฉะนั้น ท่านถึงได้หาวิธี แก้ ถ้าหากว่าจะโกรธก็ต้องแก้ด้วยความไม่โกรธ และความไม่โกรธมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ความไม่โกรธก็ต้องเกิดขึ้นมาได้จากการมีสติ การมีสติตัวนี้แหละที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และสตินี่เกิดขึ้นมาจากอะไร สมาธิเอ่อสติก็เกิดขึ้นจากสมาธิ สมาธิเกิดขึ้นจากอะไร สมาธิก็เกิดขึ้นจากความเป็นหนึ่ง ความเป็นหนึ่งเกิดจากอะไร เกิดจากคำบริกรรม เมื่อบุคคลผู้ที่จะทำสมาธิ อันดับแรกเขาก็ต้องบริกรรม ถ้าไม่บริกรรมแล้วจิตก็ไม่เป็นหนึ่ง เมื่อบริกรรมแล้วหมายความว่าจะบริกรรมพุทโธก็ได้ บริกรรมไปแล้วจิตมันก็เป็นหนึ่ง พอจิตเป็นหนึ่ง มันก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิมันก็สามารถผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ เมื่อผลิตพลังจิตขึ้นมาได้พลังจิตก็จะสะสมไว้ในจิตของเรา เมื่อสะสมมากเข้าพลังจิตก็แก่กล้าขึ้น เมื่อพลังจิตแก่กล้าขึ้นสติก็แก่กล้าขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อมีสมาธิอยู่ในจิตของเราแล้ว เราก็สามารถที่จะระงับความโกรธได้ แม้ว่าความโกรธนั้นจะรุนแรงมากมายเพียงใดก็สามารถระงับได้ เมื่อระงับได้แล้ว หากว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนา ก็จะทำให้สงครามสงบ ถ้าหากว่าในปานกลางในสังคม ก็จะทำสังคมให้สงบ ถ้าหากว่าเป็นครอบครัวก็สามารถที่จะทำครอบครัวให้สงบ ก็เพราะที่ว่า สามารถสร้างพลังจิตตัวนี้เอง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย การที่จะชนะความโกรธ ได้นั้นก็ต้องมีสติ สติก็จะต้องเกิดขึ้นจากสมาธิ สมาธิก็เกิดขึ้นจากความเป็นหนึ่งของจิต อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ยาก เมื่อเป็นเช่นนั้น เราท่านทั้งหลายควรที่จะต้อง เรียนสมาธิศึกษาสมาธิ เพื่อที่จะให้เป็นเครื่อง ระงับความโกรธตัวนี้ได้ แล้วข้อที่สองให้ชนะความดีด้วยความไม่ดี คนอาจจะมีการกล่าวร้ายอะไรซึ่งกันและกัน เมื่อกล่าวร้ายแล้วทางฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็นน้ำฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็นไฟ เมื่อไฟเกิดขึ้นมาน้ำเกิดขึ้นมาน้ำก็สามารถดับไฟได้ เพราะอะไร เพราะว่าน้ำ ก็คือน้ำใจนั่นเอง ใจของคนเรานั้น ถ้าหากว่าสร้างสมาธิให้เกิดพลังจิตขึ้นมาแล้ว เมื่อสร้างพลังจิตขึ้นมาได้แล้ว มันจะมีตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ก็คือความเมตตา เมื่อความเมตตาเกิดขึ้นมาแล้วความเมตตาตัวนี้จะกลายเป็นน้ำ เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีสมาธิมีสติ ก็สามารถที่จะทำจิตของเรานี้ให้เป็นน้ำได้ เมื่อบุคคล ที่กำลังโกรธร้าย มาก แต่ว่าผู้นี้ไม่ได้โกรธเสียแล้ว สิ่งต่างๆมันก็ไม่สามารถที่จะลุกลามต่อไปได้ ท่าน ได้เล่า เรื่องไว้อยู่เรื่องหนึ่งว่า มี ท่านหนึ่งที่ท่าน ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เมื่อมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เมื่อมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้สำเร็จพระโสดาบันแล้วเธอก็แต่งงาน เมื่อแต่งงานแล้วก็ไปแต่งงานกับคนที่นอกศาสนา ก็เลยไม่ได้ทำบุญ ต่อมา นางทั้งพูดกับสามีว่า จะให้นางบำเรอ มาบำเรอคุณ สักสิบห้าวัน ฉันจะเอาสิบห้าวันนี่ปลีกตัวออก แล้วฉันจะทำบุญ เมื่อ สามีให้โอกาสอย่างนั้นแล้ว นางก็ได้ อาราธนาพระพุทธเจ้า และอาราธนาพระสงฆ์ ให้มา รับภัตตาหาร นางเองก็ได้สละตัวไปเป็นแม่ครัว เมื่อสละตัวไปเป็นแม่ครัวตัวก็สมบุกสมอม ทีนี้นางบำเรอที่ บำเรอสามีอยู่นั่น ก็เข้าใจว่าตัวเป็นเมียจริงๆ ก็โกรธโกรธนางที่ ไปเป็นภรรยาของเศรษฐีแท้ๆไปทำตัวให้สกปรก นางจึงโมโหนัก เดินรี่เข้าไป แล้วก็ไปตักน้ำมันเนยที่มันกำลังเดือดพล่าน ราดหัว ของ ภรรยาจริงนั้น ภรรยาจริงก็มาตั้งใจว่า นางนี้มีบุญคุณต่อเรา ถ้าหากว่านางไม่มาเป็นตัวแทนเรา เราก็ไม่สามารถ ที่จะ ทำบุญอันนี้ได้ นางก็เลยอธิษฐานว่าเอาเถอะ แกราดหัวเรามา เราก็จะยอมให้แกราด เขาก็ราดหัวลงไป เมื่อราดหัวลงไปแล้ว แทนที่จะไปลวกหรือแทนที่จะมีพิษสงไฟ พิษเหล่านั้นก็ไม่มีเพราะว่าความเมตตาจิตสูง เมื่อความเมตตาจิตสูงแล้วมันก็ดับพิษได้ นางผู้ที่เป็นโสเภณีนั่น ก็มาได้สติระลึกได้ว่า เราทำผิดไปแล้ว เรานี่เป็นคน ที่เขาจ้างให้มาแท้ๆ แล้วเรามาทำลายเขา นางจึงยอมตัวก้มกราบนางผู้ที่ เป็นภรรยาจริง ถ้าหากว่าจะออกนามท่าน ผู้นี้ หญิงผู้นี้ก็ชื่อว่านางขุชชุตตรา นางได้สำเร็จเป็นพระโสดา เมื่อได้สำเร็จเป็นโสดานั้น ท่านก็มีพลังจิตเพียงพอที่จะระงับความไม่ดี คือนางนั้นเป็นคนที่ไม่ดี อวดโอหัง ว่ามาเป็นภรรยาเทียมอยู่ไม่กี่วัน ก็จะมาอวดโอหังว่าเป็นเจ้าของ เอ่อแต่ว่า นางก็ ไม่โกรธ นางขุด นางขุชชุตตราก็ไม่โกรธ ก็เพราะมีพลังจิตนี่เอง นาง โสเภณีจึงได้ ยอมกราบ นางขุชชุตตรา นางขุชชุตตราก็เลยนำ หญิง ภรรยาเทียมนั้น ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็แสดงบทนี้แหละ อโกเทนะชิเนโกทัง อาสาทุงสาธุนาชิเน นางผู้ที่เป็นนางบำเรอนั้นก็เลยได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วก็เลยดีด้วยกันด้วยประการทั้งปวง แต่ถ้าหากว่า นางขุชชุตรา เมื่อมี ความโกรธว่าทำไมอยู่ดีๆเอาน้ำมันเนยกำลังเดือดมาลาดหัวได้ แต่ก็ไม่โกรธเนี่ยคือหมายความว่าชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ชนะความไม่ดีด้วยความดี เมื่อเป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างแทนที่จะเป็นศัตรูกัน ก็กลายเป็นมิตรกันทั้งสองท่าน อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในการที่เราจะ ทำชีวิตของเราให้ดำเนินไป ในครอบครัวก็ดีสังคมก็ดีประเทศชาติก็ดี มันเป็นสิ่งที่ชีวิตจะต้องดำเนินไปในระยะเวลาอันยาวนาน คนหนึ่งอาจจะห้าสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปี เวลาที่มีชีวิตอยู่มันก็ยาวนาน ยาวนานนั่น เรายาวนานไปด้วยความดี ยาวนานไปด้วยสติสมาธิปัญญา ไม่ใช่ยาวนานไปด้วยความโลภความโกรธความหลง ถ้ายาวนานไปด้วยความโลภความโกรธความหลงมันก็เป็นทุกข์ เอ่อเกิดนอนก็เป็นทุกข์ลุกก็เป็นทุกข์เดินไปก็เป็นทุกข์อะไรมันก็เป็นทุกข์เพราะว่าความทุกข์มันอยู่ที่ใจ เราจะไปที่ไหนก็หนีไม่พ้นความทุกข์มันก็ตามเราไป ตรงกันข้ามความสุขเมื่อเกิดความสุขขึ้นมา อยู่ที่นี่ก็เป็นสุขอยู่ที่นั่นก็เป็นสุขเราเดินไปที่ไหนความสุขก็ตามเราไป มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพยายามสะสมบุญ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อสะสมบุญแล้วจะนำความสุขมาให้ ความสุขที่เกิดจากการที่เราสร้างบุญสร้างกุศลนี่มันเป็นความสุขที่มีความเยือกเย็น มีเป็นความสุขที่เป็นอมตะเขาเรียกว่าบุญ บุญนี้จะต้องติดตนตามตัวเราไปโดยตลอด ทรงพระองค์ได้ทรงแสดงว่า ปุญญานิปรโลกัสสมิง ปาติฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะ ทำความสุขให้แก่เราทั้งชาตินี้และชาติหน้าสวัสดี
สาธุ